ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาวะภูมิอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม โดยภาพรวมสำหรับเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็คาดการณ์ว่าประเทศไทยก็ยังได้รับอิทธิพลจากพายุซูริกอยู่นะครับ ซึ่งได้แปรสภาพเป็นพายุดีเปรสชันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่อนกำลังลงนะครับ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับผม เกือบทั้งวันครับ อยู่ทางนี้ทั้งวัน วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะเคลื่อนตัวไปทางภาคเหนือนะครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้นก็อาการน่าเป็นห่วงครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน และก็ฝั่งอ่าวไทย โดยฝั่งอ่าวไทยก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงครับ ในโซนนี้ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นทุกจังหวัดนะครับ เมื่อวานนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกทั้งวันครับผม ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลาง บางชั่วโมงก็อาจจะตกหนักด้วยนะครับ โดยเฉพาะแถวจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นะครับ สำหรับค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาทางจังหวัดนครพนม โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่อาศัยนี้ก็ตกมานะครับผม ฝนตกเรื่อยๆ ช่วงแรกๆก็ตกหนักครับผม หลังจากตัดต่อคลิปเสร็จก็เริ่มตกหนักแล้วครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นมาครับผม จนถึงประมาณตีห้านะครับ โดยส่วนโดยภาพรวมตีห้าก็เริ่มมีฝนน้อยลง ช่วงนี้ก็ยังตกอยู่ครับ ตกโปรยปลายลงมาเรื่อยๆ ที่จังหวัดนครพนม เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันซูริกนะครับผม โดยตรงครับ เป็นด่านหน้าแรกของ ประเทศไทย โดยเฉพาะแถวทางโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ได้ข่าวว่าทางอำนาจเจริญและอุบลราชธานีก็เริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม ดูในลักษณะคล้ายๆกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกลงมาโปรยปลายลงมาเรื่อยๆครับ บางครั้งบางชั่วโมงก็มีลมกำลังค่อนข้างปานกลางนะครับ หมุนเวียนหรือแปรปรวนบ้างในบางพื้นที่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมา โดยเฉพาะการสัญจรไปมาครับผม เนื่องจากว่าทัศนวิสัยก็อาจจะน้อยลงนะครับผม ฝนตกถนนอาจจะมีน้ำท่วมหรือน้ำไหลผ่านทำให้การการจราจรค่อนข้างลำบากนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสาร การเคลื่อนตัวของพายุซูริกด้วยนะครับผม โดยได้แปรสภาพเป็นพายุดีเพรสชันกำลังอ่อนแล้วครับ เรามาติดตามการประกาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยประกาศในฉบับที่ สิบสอง ครับผม ในเวลาตีสี่ของวันที่ ยี่สิบ กันยายน พบว่าพายุโซนร้อนซูริกบริเวณประเทศลาวได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้ว โดยมีศูนย์กลางบริเวณแขวงคำม่วน ประเทศลาวห่างไปจาก ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครพนมประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันทิศเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และกรุงรวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมแรง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับผม จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ครับผม ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน โดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนทางภาคกลางนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะตกอยู่ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับ ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้นั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับผม ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนนั้น จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่จังหวัดทางภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะตกหนักอยู่แถวบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้นได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผม ส่วนทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ครับ โดยภาพรวมในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้คาดโดยภาพรวมแล้วประเทศไทยมีฝนตกทุกจังหวัดนะครับผม สำหรับประเทศไทย จะมีหนักอยู่ทางภาคอีสาน ภาคกลางนะครับ และก็ภาคใต้ด้วยครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนกันครับ เรามาดูแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมก็ยังใช้เมื่อวานนี้อยู่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากข้อมูลยังไม่ไม่มาครับผม แผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ถึงหนักมากประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้เป็นการทบทวนกันก็แล้วกันนะครับ โดยคาดการณ์ว่าบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือสีแดงนะครับ ได้รับฝนปริมาณตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไป ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม พื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ต่อด้วยทางภาคตะวันออกได้แก่จันทบุรี ตราด ทางภาคใต้ก็ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับผม ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้น คือได้รับน้ำฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับผม จังหวัดหนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ครับ และก็ทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง ส่วนทางภาคใต้เริ่มมาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไป ของประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากพายุโซนร้อนซูลิกได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและดีเพรสชันแล้ว และเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ ภาคตะวันออกและอ่าวไทยนะครับผม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับผม สำหรับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรือเล็ก ส่วนเรือเล็กนั้นบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม สามสิบหก ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กับมีลมแรง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน ของทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานครกันครับผม สำหรับทางภาคกลางนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณ จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบางพื้นที่กับมีลมแรงนะครับผมบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผมโดยเฉพาะเรือเล็กนะครับทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นค่อนข้างที่จะได้รับฝนมากนะครับผมในช่วงนี้โดยเฉพาะจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางกรุงเทพมหานครกันครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรามาติดตามการคาดการณ์ อากาศของกรุงเทพมหานครนะครับการคาดการณ์ของสภาพอากาศของกรุงเทพมหานครสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนและวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับโดยอุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับส่วนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนั้นคาดการณ์ว่าจะมีกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับส่วนวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสแล้วก็วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนและพฤหัส ยี่สิบหก กันยายนกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์ฝนล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันนะครับกรุงเทพมหานครได้พยากรณ์ปริมาณฝนสะสมล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่วงหน้าคือตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน จนถึง เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับโดยพบว่า โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานคร บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ในเขตหนองจอกบางเขนบางบางกะปิเขตมีนบุรีลาดกระบังห้วยขวางตลิ่งชันบางพลัดบึงกุ่มบางซื่อ จตุจักรดอนเมืองลาดพร้าวเขตหลักสี่เขตสายไหมคันนายาวสะพานสูงวังทองหลางเขตคลองสามวาและเขตทวีวัฒนานะครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับ สำหรับเขตดังกล่าวคาดการณ์ส่วนการคาดการณ์บริเวณที่มีฝนตกปานกลางสำหรับกรุงเทพมหานครอยู่ในบริเวณเขตพระนครเขตดุสิตเขตบางรักปทุมวันป้อมปราบศัตรูพ่ายยานนาวาสัมพันธวงศ์เขตพญาไท ธนบุรีบางกอกใหญ่คลองสานบางกอกน้อย เขตบางขุนเทียนเขตภาษีเจริญเขตหนองแขมเขตราชบูรณะดินแดงสาทรเขตบางคอแหลมเขตประเวศเขตคลองเตยเขตสวนหลวงเขตจอมทองเขต เขตราชเทวีเขต วัฒนาเขตบางแคและเขตบางครุเขตทุ่งคุนะครับผมโดยภาพรวมการคาดการณ์ของกรุงเทพมหานครคาด คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนะครับผมปกคลุมทุกเขตครับสำหรับวัน สำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับผมโดยบางเขตโดยเฉพาะทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นฝนตกหนักส่วนทางทิศตะวันตกหรือทางทิศใต้ก็จะเป็นฝนตกปานกลางครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่สัญจรไปมา ขอให้เพิ่มความระมัดระวังและติดตามข่าวสารหน่วยด้วยนะครับเนื่องจากกรุงเทพมหานครอาจจะมีน้ำท่วมขังหรือน้ำท่วมรอการระบายครับเพราะว่าติดตามข่าวมาก็มีบางเขตเมื่อวานนี้มีน้ำท่วมขังและน้ำท่วมกะรอการระบายแล้วนะครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครแล้วมาติดตามดูโมเดลฝนการเคลื่อนตัวของพายุ Depression กันครับผมโดยดูจากโมเดลฝนของทาง windy ดอท คอม กันนะครับโดยสรุปแล้ววันนี้พายุ Depression ซูริกโดยสรุปแล้วพายุ Depression ซูริกก็จะเข้าถึงประเทศไทยในช่วงเวลาประมาณโดยสรุปภาพรวมการวิเคราะห์โมเดลฝน จากโดยโดยอาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นั้นพบว่าอิทธิพลของพายุ Depression ซูริกนั้นจะอยู่ทางภาคอีสานตอนเหนือนะครับผมภาคอีสานตอนบนของประเทศไทยครับผมในช่วงวันที่ ยี่สิบ นะครับโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัด เลยหนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานีจังหวัดสกลนครกาฬสินธุ์นครพนมมุกดาหารจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายนะครับผมอยู่ในบริเวณนี้ทั้งวันครับผม ชุกนะครับบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักครับผมโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีจังหวัดนครพนมสกลนครครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผมอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมถนนหนทางนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณจังหวัดทางภาคอีสานตอนบนติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการหรือทาง จังหวัดด้วยนะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆกลุ่มที่ได้รับอิทธิพลจากพายุซูริกก็อยู่ในบริเวณแขวงบริคำไซแขวงคำม่วน แขวง สวรรณเขตนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทางสปป.ลาวก็ติดตามข่าวสารหน่วยงานทางราชการของด้วยนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก นะครับบริเวณแขวงคำม่วนแขวงบริคำไซและก็แขวงสวรรณเขตนะครับผมในเวลาดังกล่าวทำให้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามริม ถนนริมตลิ่งของแม่น้ำโขงนะครับผม การพยากรณ์อากาศช่วงสั้นตอนเช้านี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ